แม่จ๋ายุพินหวัดดีจ้ะแม่
สบายดีลูกลาเอ้าลูก ไพวันไพลินพักกันแต่งตรงงามจะพักกันไปสลูกลา
แม่คะ ไพวินกับน้องขึ้นมาหาแม่เมื่อนี่นะ ว่าสิขึ้นมาขอเงินแม่แล้วก็พาน้องออกไปหาเที่ยวเบิ่งสินค้าตลาดเรือทานามสนอกครับแม่
อ๋อสิมาของเงินแม่ไปหาเที่ยว
แม่นละครับแม่
ลูกลา เราใหญ่ปวกน่ะ สอนหนังสือหาไปลูกลา
เอาเลี้ยงเบาเลี้ยงหนังสือหนังหา
แม่ครับ
สลูกสลานไปลาป้าปัวเป็นป้าเขาน่ะ
เมื่อวานนี่กับบันพาไปอยู่ในโรงเรียนน่ะนะแต่ว่าไปเลี้ยงงัว
แม่ป้าครับ ไปเลี้ยงงัวในโรงเรียนซื่อๆเพิ่นเบิ่นว่าไปโรงเรียนดอกครับแม่ป้า
เอามันบ่อันเดียวกันเตี่ย
บ่อันเดียวกันเด้อครับไปโรงเรียนกับไปท่องกอไก่กอกา ABC ส่วนตัวครับแม่ป้า
เอาเว้าอยู่นี่อยากเรียนหนังสือ
แม่ละจ้ะแม่ป้า
ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวปานนี้ก็อยากเรียนหนังสือคือจังหมู่จังพวกเพิ่นล่ะครับ
เอาจังสีอัศลา
เอาจ้างไหนใหญ่
ในฐานะยายนี่เป็นครูอนุบาลเก่า
สมัยตั้งเจ้าเป็นคู่ตี
เดี๋ยวนี้เขาไล่ออกแล้วเรียนหำลูกเขาเป็นนิว
โอ้ย คอยว่าแม่งอันเจ้าไปร้อยเอากันกับพ่านโล่งเขาเล่นไรออกที่สันดอก
อุ้ย ประกอบใส่เอาเลยเอาจังทีละการที่จะเรียนหนังสือเนี่ยมันต้องเรียนจากอนุบาลไปสัก ประถมมัธยมไป
ที่ เริ่มจากอนุบาล
มันต้องเริ่มจากอนุบาลซะก่อนก่อไก่ก่อกามานี่มานะ
เรียนมานี่มานะก่อนแม่นบ่ครับแม่ป้า
จะเรียนหนังสือมันต้องเข่าแถวตัว
เข้าแถว
สมมุติว่าแม่ป้านี่เป็นครูเด้อไม่อีกเอี้ยว อีหลาลุกขึ้นลุกขึ้นเบิดทุกคนนี่
มาแม่ครับเอ้ยเฮามาเรียนหนังสือแม่ป้าสิพาเรียนหนังสือเด้ครับมื้อนี้
อาร์ต
ฮะ
มาเข่าแถวมาเรียนน้ำหลาน
เอาให้ข่อยเลี้ยนไหมตี
เอาอีปอบมึงเรียนน้ำหลานเรียนไหมนี่ละ
เออเอา
ทั้งหมด ต้อง ละ
ครับแม่ป้า
บทแรกแม่ป้าจะสอนหนังสือเนี่ยต้องสอนมานี่มานะก่อนเด้
มานี่มานะขั้นพื้นฐานแม่นบ่ครับ
คุณครู
ขั้นพื้นฐาน ไม่หยังคะ
ซุปนี่ล่ำหนาเบิดเลยนี่
เป็นหยัง
มันใหญ่
จังสั้นละ เขากินวิตามินดีมันก็ไงพะโวเพเว เพราะแม่ป้าก็ต้องรีบจะบุมือนี่ เอาว่านะแม่ป้าเด้อล่ะว่าทุกผู้ทุกคน กออากา
กออากา
มออามา
มออามา
มานี
มานี
มีตา
มีตา
นาอา
นา
มีโคย
โอ้ย
มีอย่างก่อนแม่ป้า
ที่หลาคือบ่เว้าคือบ่พาหลานเว้าเยี่ยนี่
เจ้าว่ามีอย่างก่อน
หน้าอามีควายไถหน้านั่นแหม่
ว่าหันบ่ได้ยินวางสั้นไหน
เอามึงได้ยินว่าจังไหน
มีโจ้จะวาง
สงสัยแม่ป้าจะออกสระโอยหลายเกินไป
คิดตาย
เอาจังสิอัด
ฮะ
ภาษาไทยกับพ่อได้แล้ว เดี๋ยวนี้ AEC เขาเปิดใช้กันเด้
ภาษาไหนบานนี่
เวียดนามลาวไทยเขมรนี่ผู้ใดเว้าเจ๊กเว้าแก้วบ่ได้ตกงานเลยอีหลา มิฉะนั้นต้องเรียนภาษาจีน
เรียนภาษาจีนนะ
ภาษาจีน
ภาษาจีนก็บ่ได้เว้าง่ายๆเรียนก็ต้องออกศีลออกทาพร้อมเข้าใจบ่เฮ็ดตีนเฮ็ดมือเขาจังจะรู้
เฮ็ดมือพร้อมเขาจังสิฮู้เรื่อง
เฮ็ดให้แม่ป้าเอาเดมือหนึ่งขึ้น หวังตรงฉี
หวัง
ตรงฉี
หวังฉีตรง
หวังฉีตรง
โกงไดโกงเดา
โกงไดโกงเดา
แง่เข่าเดาดึกดึก
ห่วย
โอ้ยแม่ป้า
แม่ป้าครับ
คือป้าหลานเฮ็ดอีกอีปอบนี่ก็ได้
มันเฮ็ดบ่ได้ดอก
แม่ป้า
เป็นหยังล่ะ
ผมเป็นเด็กน้อยอยู่ผมอยากอายไหมครับ
หลานอยากอายพระนาอา
เขาเป็นเด็กน้อยอยู่
เอาจังสี่เอาจังสี่แม่ป้ามีทางออกให้
เฮ็ดจังไดเอา
แม่ป้าจะยืนบังให้
แม่ป้ายืนบัง
บักหลาจะบ่ได้อายคนงั้นแม่ป้าว่างะเข่าดาวดึกดาวมาแห้งๆเด้อ
เอาแห้งๆเลยบ่ครับ
เอาเฮ็ดนะแม่ป้าหวังตรงขี่
หวังตรงฉี
หวังขี่ตรง
หวังฉีตรง
โกงไดโกงเดา
โกงไดโกงเดา
งะเข่าเดาดึกเอาเดาทำไมล่ะเดา
โอ้ย
โอ้ยแม่ป้า แม่ป้า
บอกให้ผมเดา
อันนี้แม่ป้าเฮ็ดบ่ถึงได้นี่
มีมึงมีฤทธิ์ดวงกูบ่แตกเบิดแล้วติ
เจ้าต้องบ่ครับ
เอาพัสเตอร์มาให้กูแน่
ลูกหลานกับบ่เวนเอาเจ้าขึ้นมายางขึ้นตุ๊กตาบาย
บ่แตกจังว่าย่างเปียงเมียมึงทอเขียนดาวออกตาน้อยทอไข่หันมุงมิ่ง
เจ้าหากินเพราะสำนีสิ
เอาไปมองอื่นเขาบ่กินกูเนาะ
ยัย ให้คอยว่าน้ำเนี่ย
โอ้ยยิบปอบกันนี่ว่าได้ข้างเดียว เอาตั้งที
เป็นตาดีให้
แต่งตัวสวยสดงดงามมาเบิดทุกคนสิไปใส่ก้อนนั่นละ
แต่งตัวออกมาจังสี่ก็ว่าสิมาส่วนเอาเอื้อยแล้วก็ส่วนแม่ป้าไปเที่ยวตลาดน้ำทาเรือบุญให้ครับแม่ป้า
โอ้ยตลาดน้ำบ่ไปแม่มันดอก
ไปยังครับแม่ป้า
มันก็เปียกส่วนต้นสู
ยิบปอบมันก็อยู่ทั้งโคกตัว
ที่
มึงกินลกไปหาแม่มึงอย่างในน้ำพุ่น
ว่าตลาดน้ำ
ซื้อตลาดน้ำซื้อ
แจ็คเหลี่ย
ลาเอ้ยขอเอาเงินแม่ มึงเด้อได้แล้วแม่ป้าสิชวนพาไป มาหลายมานาง ไม่เลี้ยงหยังกับเอาออกกับแม่สูน่ะนะ
ขอเงินโลด
แม่คะ ไพวันกับน้องแต่งตัวขึ้นมาหาแม่สวยๆหล่อๆจังสี่ว่าสิมาขอเงินแม่ออกไปเที่ยวสนอกครับแม่
โอ้สิมาขอเงินแม่
คุณนาย คุณนายอยู่บ้านบ่ครับ
เอ้าเอาแม่เสียงผู้ใดลูกละ
มันเสียงไผละอัตลาไปเบิ่งแน่เป็นหยัง
ว่าอาดัม
คุณนาย
อาดัมเจ้านี่แม่เนาะ
ใครล่ะ อาดัมไหวครับคุณนาย
จ้าอาดัม
เอ้าแล้วจะนายเพื่อนไปทางไหนล่ะคุณนาย
อาดัมอันเรื่องเล่าของคุณนายของเจ้าหน่ะไม่ต้องมาถามหาดอกบ่เคยอยู่บ้านอยู่เฮือนจักเธอจะมาพ้นไปใส่สนะอาดัม
แล้วเด็กน้อย3-4 คนนี้เป็นลูกใครนะฮะ
เป็นลูกของวาดเองค่ะ
โอ้ลูกของวาดที่อาดัมเคยเลี้ยงเคยพ่ายนั่นบ่
แม่ละอาดัมลูกละ ไพวันไพลินยุพิน
ครับแม่
จ้าแม่
วัดดีอาดัมซะลูกหลานี่ละอาดัมคนที่เคยเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพากัน ชี้ง้อชี้ควายก็คือเม็ดอาดัมคนนี้ล่ะค่ะลูก
แม่ครับ นี่คืออาดัมผู้เพิ่นเคยเลี้ยงหมู่ผมตั้งแต่น้อยๆเป็นบ่ครับแม่
แม่ละลูกหลา
ป้าดบ่ได้พ่อโดนเพิ่นก็ยังผู้ดีคือเก่าอยู่นะครับอาดัมอาดัมครับไพวันกับน้องไหวครับอาดัม
อันนี้ไพวัน
สวัสดีจ้าดัง
นั่นไพดินอยู่พินแม่นบ่
อาจารย์จ้า
แม่ละอาดัม
คุณนายวาดเดี๋ยวนี้หลานแต่งตัวสวยๆงามๆนะถามเขาเบิ่งลูกเขาสิไปใส่
ลูกหลา ให้แม่ทาพิกทักเทียเนี่ยว่าพากันแต่งโตรอๆแต่งโตสวยๆสิที่พากันไปใส่กว่านะเว้าสู่แม่ฟังดูลูก
แม่ครับเดี๋ยวไพวันสีตั้งใจมาสู่แม่ฟังแม่ตั้งใจฟังไพวันนะครับแม่ ไพวันเท้านมหนาว เว้ากับแม่ความงามพอแม่ถามกันเลยจ้าลูกสิมาขอว่าเอา คืออยากขอเงินเจ้า10 ตำลึงให้น้องคืน
สิมาขอเงินแม่ตัวคัสนา
แม่ผมเอ๋ย แล้วสิไปหาเบิงเรือสินค้าเทียบค่าน้ำไปหาซื้อดอกสิ่งของ
ส่วนอยู่พินผู้น้องต้องการอยู่ดอกลายอัน ใส่ประพันแหวนทอง ความงามสวมคอย อยากได้ท้องแหวนสอย คืนกระโปรงเสื้อไม้ ให้แม่แต่งตามใจ ลูกสิไปกันเฝ้าเฝ้า ขอเงินเจ้าแม่อยากกิน เอ้ยพอเด้อเจ้า
หัวอกแม่ดันดินปิ่นปานในสมอง ลูกหลายคนใครจะนวงอุลาวินมอง โอ้น้อสองละหน่อยหายคนหายจนใจทั้งแม่ พอถึงข้าววางแย่เงินทองสามบ่มี ฐานะเฮาระยะนี้หากเขินขาดใจหาย เงินค่าหลายเคยมีหากจมจมเพราะการค้า เบิดทั้งหลังทั้งหน้าเบิดฮอดบ้านสิหา ฮอดบ่มีสิกินอยู่ลูกเอ้ย พ่อของลูกนั้นซ้ำวันมือลองไป แต่บ่มีสิ่งใดหากมือเปล่ามาเฮือง แม่นี่เตรียมใจอดเกิดต่อความเที่ยงตาน ดังนั้นมันจนด่านเทเดลาแนวเงินตาบ่ข้างทาง แม่จนอกจนใจ เงินบ่มีสิหาย พ่อไพ่เปลืองเห็ดจังได้ ลูกแม่เอ
แม่ป้าว่าด้วย
บ่เป็นแต่ได้ไปดอกครับแม่ป้า
นี่ละลูกลา
เป็นจะได้บ่เนาะว่า
เงินสิตำลึงเงินบาทเงินไพ่เงินเปียงมาขอแม่ แม่บ่มีปัญญาสิหาให้ดอกลูกลาแม่บ่มีอีหลีลูก
จังได๋สิได้ไปเที่ยวบัด
โอ้ยน้อแม่ลูกนี่เตรียมทาแล้วหมายสิไปได้ตั้งทา หากบ่ยุ่งยากแท้เงินเพียงน้อยจะเป็นแพงน้อแม่ก็ได้ ขอย่ำใดก็มีแต่ว่าบ่มีบ่มีเจ้าก็เป็นแพงไว้ผู้ใดดอกครับแม่ก็ได้
อ้าวแม่บอกว่าบ่มีบ่มีเป็นหยังลูกแม่สิไปเอาใส่มาให้ถ้าผู้เจ้าอยากได้น้ำเงินน้ำแม่ไปขอน้ำพ่อพวกเจ้าพ้นแม่บ่มีปัญญาให้ดอกลูกล่ะ
แม่จ๋า ขอบ่พอบ่อยู่จังได้ขอจากเจ้า ให้แม่จ๋าอย่าแพงหลายเงินเพียง10ตำลึงลูกบ่ขอหลายแท้ติแม่
เอ๊ะ
แม่นแล้วจ้ะแม่
กูบอกว่าบ่มีก็บ่มี กูน่ะสิตัวสูเพชรหยังกูสิตัวให้ปากเปียหยังฮะถ้าอยากได้เศษได้คอนว่าอื่นบ่อยากได้ไปขอน้ำพ่อสมพุนบอกว่าบ่มีก็บ่มี
นั่นล่ะครับแม่
ตาได้ไป
บ่แม่น
เข้าใจบ่
บ่บักลา
ไปดอกครับ
บ่แม่นจงไว้ซื้อเลข
คุณนาย ส่งคือบอกยากบอกแค่แท้เดี๋ยวนี้คุณนาย โอ้ยคุณนายเอ้ยขอโทษทอน อย่าว่าผมจองหอง ซึ่งเงินทองพอมีซื้อกินเลือใส่
อาดัมบ่ต้องมายากน้ำความพ่อของอาดอก
โอ้ยเลยอยากให้พวกละหลานคนละน้อย น้ำใจน่ามีเล็กน้อย
ได้ยินอาดำว่าบ่ว่างั้น
อาดัม
เป็นของตอน แม่นต่อหลาน เต
เราไปเที่ยวแล้วน้องละ
นอ นี่ คุณนายครับขอโทษทอนยาหาว่าผมจองหองซึ่งเงินทองพอมีซื้อกินอะไรเอาจังสิซะให้วัน ให้ลินอยู่พินคือกัน นี่หน้าอาดัมให้ พวกเจ้าอยากได้10 ตำลึงมันบอ เอาไปเลย คนละ 5 ตำลึง
อาดัมมันใจดีวัดเอ็ดเอา
หาหกคนนี่อาดัมให้เบิดนะ
น้ำอาดัมซะลูก
ให้วันกำนองขอบคุณหลายๆนะครับนะอาดัม
เพิ่นคือส่งใจดีแท้ล่ะคุณอาดำขอบคุณแท้หลานเด้อค่ะ
คุณนาย แม่ป้าปวกคือกัน ขั้นแม่ป้าปวกไปเที่ยวแล้วอยากซื้อหยังเอาเงินน้ำลานได้ไปซื้อเด้อ
โดยตรงค่ะ
แล้ว เกอัดได้แต่เนี่ยฮะ
แม่หยังล่ะ
อยากได้หยังแน่ล่ะไปเที่ยวน้ำลานน่ะ
ไปตลาด
แมน
โอ้ยอยากได้หลายแนวอยู่
อยากได้หยังแน่
อยากได้ส่งไหนไหม
<laughs>
ตัวเก้าเฮ็ดขึ้นละแม่
คุณนายเมื่อนี้อาดัมว่ามีแม่จังสีน่ะมองพักมองเศร้าอาดัมอยู่หมองได้แหละคุณนาย
อาดัม อาดัมมาเมื่อยๆละลาจังสินะให้อาดัมน่ะไปพักอยู่กับทอมน้อยหลังสวนคือเก่าเด้อกับข้าวกับน้ำอาดัมหากินเลยตามสบายได้อาดัมไม่ต้องเป็นห่วงดอก
โอ้บ้านหลังเก่าที่อาดัมเคยพักเคยเศร้านั่นบ่
แม่ละอาดัม
คุณนายคันสันอีก 2-3 มื้อนี่จะได้เพิ่นคงสิกลับมาเนาะคันสันผมไปพักกันเด้อคุณนายเด้อ
แม่นอาดัม ไปเด้ออาดัมเด้อ ยายปวก
มาดีแท้
ไม่หยังล่ะ
ยายอาจคือกัน
เออ
พาลูก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
หลานไปซื้อของแล้วก็เฝ้ากลับเฝ้าเมื่อเด้อ มันข้ามมืดมาน่ะว่าก็จะเป็นห่วงลูกของวาดคือกัน ไพวัน ไพลินอยู่พิน
จ้าแม่
ว่าน้าลูกของแม่สุผู้สุคนฝ้าไปแล้วก็ฝ้ามาคือกันนะลูกนะ
ว่าเป็นหยังดอกยายจะเบิ้ง
ค่ะ
เดี๋ยวแม่ก็สิไปทำธุระของแม่ก่อนเด้อ
เอง ไม่หยังแต่ธุระของแม่นั่นน่ะ
ไม่หยังธุระสู
ธุระหยังก็ได้บ่ต้องมาถามว่าวาดสิไปหยังไปก็นะยายปวก
พวดน่ะ
โอ้กูรู้เด้ว่ามึงสิไปธุระหยัง
บ๊ายบายบ๊ายบายนะลูกนะ
อีนี่ธุระมันต้องขาขาด
ลูกขอเงินบ่ให้เด้นี่
เอ้ย
บัดยามเล่นแข้งใส่อีปอบนั่นน่ะ30 แต้มกะแข้งก่อนหมู่พุ่น
ซื้อเลขวัดสันวัดสัน
ละ
ครับแม่ป้า
แม่มึงเนี่ยเป็นคนนิสัยบ่ดี
เออ
เป็นหยังคือว่าอีแม่นิสัยบ่ดีครับ
ย้ำลูกย้ำเต้าขอเงิน
บ่เคยได้
มีหน่อยก็ให้หน่อยมีหลายก็ให้หลายเปียง
เนาะ
แพงไว้แต่ซื้อเลขอีหากินใส่มันนี่ เอาจังที
เอาจังไดล่ะครับแม่ป้า
ลุกขึ้นลุกขึ้นแม่ป้าจะบอก
เออ
การที่จะไปเที่ยวตลาดท่าน้ำอีอาดก็คือกัน
เป็นจังไดใหญ่
คนมันหลายเถอะเด
เอ
อยู่ท่าเรือจากวันไผเปลี่ยนไผเขามาขายสิ่งขายของเดี๋ยวมันจะหลงกัน
อย่านหลงกันเฮ็ดจังได
เขียนชื่อไทยถุงส่งไว้
เขียนซื้อใส่ถุงส่ง
อีหลาก็ใส่กางเกงใส่กระโปรงไว้ทุกผู้ทุกคน
จ้าแม่ป้า
คอยเขียนใส่มือเด้บ่
เขียนใส่มือ
เออ
มันก็สิลบถ้ามึงจะไปบายนั่นบายนี่น่ะเขียนใส่กระเป๋าน้อยไว้
ที่
หาผู้ใดหลงก็ไปแจ้งตำรวจเอิ้นหาแม่ป้าน่ะเข้าใจบ่
เอาแม่ป้าครับ
เออ
แม่ป้าก็ต้องเขียนใส่มือใส่ถุงส่งไว้คือกันด้วยครับ
เอาแม่ป้าจะเขียนทำไม
เอ้า ข้าแม่นแม่ป้าหลงแม่ป้ากับให้เพื่อนประกาศผมก็จะได้นำหาแม่ป้าเห็นจนตัวครับ
ล่ะเอ้ยแม่ป้าหลงไปใส่ก็บ่มีผู้เอาแม่ป้าไปทิมดอก
เอา คือว่าจังสัน
มีแต่เขาจะเอาไปทิมซะละ
ที่บ่ได้จาก5 บาทอยู่ได้แม่ป้า
เยัย
เออ
ข่อยว่ามีผู้เอาอยู่เด้
ไผล่ะ
ซุ่มอันเซาพระเคียงไหม
เอา เว้าอยู่นี่มึงว่าเห็นกูเป็นผีแต่อีแห้งมึง
ของขัง
ไปมือนี่มันสวยแล้วแดดจะร้อน
ไป
อายเอ้ยหากแม่นความประสงค์แท้สิกินคำมันยากหากฝืนใจยานบ้าเวลานี้ต้องด่วนไป ป่านนี้คนอยู่ไกลและไกล เขาสิลังไปโฮม ไปหาชมหาลอเบิ่งเลือสินค้า ย่านเขาหาเขาซื้อ เอาของดีขึ้นไปก่อน พี่นางเอ๋ยเฮาต้องฝ่าวรีบร้อน มาไปทอนเม่นยานั้นเอ๋ยมาเด้ออาย
สายพระช่วยไฟตองปลายตานิ้วงา โอ้ยยามเวลาซื่นซอยกายเนื้อกระซื่นเย็น แต่ว่าใจหากเต้นลงตื่นคนลุกทุกข์หรือสุขหัวใจอ่านไปงง เกิดละเมอว่าเป็นเรื่องคดียมตนคดียมทา อาดัมมาหวนหากลับมาสู่เยาเอื้อนเข้าเก่านาย จากโชคดีและลายเจ้านายเก่าเพิ่นหมดมือ การค้าขายตะเภารวยกะจูโจมลงพื้น ความได้ยินสลดโอ้โตของนายต้องหล่อลอง โอ้ยบ่มีมือสู่อยู่บ้านจักไปแท้มันสิ่งใด ส่วนคุณนาย สงหายมังตัง บ่จมนินทาผัวพอกับความจนอยู่จินกะเคียงแขน พ่อแม่เอ้ยอีกอันนึงจากเป็นแพนดังเจ้าตัวของนายสั่งมา เบิ่งแล้วตั้งใจลายคำว่ายอกคำว่าเกี่ยว มันเป็นนา ดอกตางลัง เดนอ นี่ มาตั้งแต่อาดัมมาอยู่บ้านคุณนายใน2-3 วันนี้ ยังบ่เห็นหน้าเจ้านายเพิ่นกลับขึ้นมาจากเทียเลยพี่น้องแต่ว่าอาดัมแปลกใจอยู่อย่างหนึ่ง แต่กี่กะก่อนอาดัมมาอยู่บ้านคุณนายคุณนายเคยให้เคยด่าอาดัมมาบัดนี้อาดัมกลับมาเทียนี้ สายตาของคุณนายทึ่งตาสมตาหวานใส่อาดัมแต่ว่าแปลกใจอยู่เป็นยังคุณนายเพิ่นคือเป็นอย่างสี่ลูกเต่าเพิ่นก็บ่เคยสนใจจากเทียมาถ้าอายุฮอด 3-4 มือแล้วเจ้านายเพิ่นบ่กลับมาอาดัมว่าสิกลับขึ้นบ้านก่อนนะ เอา
อุ้ย จมหยังอดัม
คุณนายเป็นจังใดมาจังใดจังมาฮอดมองพักมองซอกของอาดัมจังซี่นะ
เอาอดัม ก็วาสนาว่าอาดัมมาพักมาอยู่คนเดียวก็วาสนาเป็นห่วงจังใดล่ะคะ
คุณนายแล้วเจ้านายเพิ่นมาท่านกลับมาไปแล้วเนี่ยฮะ
อาดัมก็บอกเลยว่าไม่ต้องไปถามหาคุณนายของเจ้าคุณนายของเจ้าไปใส่มาใส่ยังมาท่านกลับมาบ้านจนป่านนี่ละอาดัม
แล้วคุณนายมีธุระอะไรล่ะจังมาจังซี่ล่ะครับ
อาดัม อาดัมไปอยู่กินจังไดก็เป็นห่วงเป็นยจังคอยได้มาหาจังไดล่ะอาดัม
เดี๋ยวนี้กับข้าวกับน้ำอาดัมน่ะพ่ออิ่มพ่อเต็มอยู่แต่ว่าหมองฟังหมองเศร้าก็ดีคือเก่าล่ะคุณนาย
อาดัมเอ้ ย ความพอใจเฮานี่ประสงค์มาเป็นหมู่ พอเฮาใจหดหูอยู่ผู้เดียวละลาแลงสาวนางเอา ผัวนี่เฮียนแต่เศร้าย้ำคำจึงขึ้นมา ไปนอนวันสั้นขากะหากมีกะหลายครั้ง แต่บ่มีแนวใดเจ้าใดจักยาง หาลังเชื่ออารมณ์เฮาเกิดห่างได้เถียงตานด่ากัน ขั้นเบ้าอดบ่กันย่านใจแตกใจอด ย่านเป็นเมียใจโคตรต่อผัวผู้พาย แต่หากว่ามีไผพอแนวใดจักจาง มีแต่อาดามเอา ผู้เป็นคนแก่เลือง ลอยหลงเบาแม่นสู่ฟ้า เอ้ยนี่นา จังสนอกอาดัม
โอ้ยอาดามฟังความแจง ความแถลงคุณนายกาว พอใจข้าวสาแท้ขอเป็นค่อยดอกซอยงาม
แม่นบละอาดัม
คำคุณนายกล่าวตานข้านี่บ่ประสงค์เห็นเพราะว่าเป็นความทุกข์ใหญ่หลวงทั้งสองกรรม หากขอน้ำขอไว้ให้เห็นใจเจ้านายเพิ่น ให้อดใจไว้สาเกินข้าบังเอิญได้รู้ เอ็นดูทอน อย่าเหนียววน คุณนาย คุณนายเอ๋ย เจ้าถอดคุณนายผมพูดสิ่งอย่างที่คุณนายมาหาอาดัมมื่อนี้เนี่ยคุณนายมีจิตประสงค์ใดอาดัมรู้แต่ว่าผมน่ะสงสารเจ้านายเพิ่นคุณนายกลับไปเมื่อสักคุณนาย
อาดัม
ฮะ
อาดัมที่ไปห่วงอย่างคนอื่นเนี่ยวาดเป็นคนห่วงอาดัม วาดยังคอยตัดสินใจมาอาดัมจังไงจะไปห่วงอย่างคุณนายของเจ้าอาดัม
คุณนาย ถ้าแม่นคนมาเห็นมันสิบดีได้คุณนายเจ้านายกับคุยขามาคุยกันเนี่ยสิเจ้านายกลับซะครับเพราะว่าผมเนี่ยสิหาเวลาพักผ่อนพอดีได้ไหม
อาดัมมาเป็นอย่างดอกอาดัมบ่ต้องไปคิดอีหยังเลยได้อาดัม
มายิ้มหวานใส่อาดัมจังสิอาดัมก็ที่คิดอยู่ด้วย
อาดัมบ่ต้องคิด
คุณนาย เอ้า
ก็ยังบอกแล้วว่าบ่ต้องห่วงบ่ต้องคิดอย่างดอก
ไพศาลย่างเข้าบ้าน ย้ำไงแก่ตะเว้นสวยสายตาเป็นงงวยผู้ใดมาบาน ฟังคำจ้าคำตานกับเมียเฮาอยู่เฮือนต่ำไพศาลสองแนมน้ำก็เลยรีบพันฟังเปล่า มาบาน บ่อยู่นาน นี่ น้อง วาสนา
ว่าจะไหนล่ะ
บ้านหันมันเจ้าเว่ากับผู้ใดอยู่ทางเฮียนเฮานะฮะ
ไพศาล อาดำจังได้ล่ะคนที่เขาเคยอยู่น้ำเฮาเขามาเยี่ยมมายามจังได้ล่ะไพศาลแม่นละไพศาล
อาดัม
เจ้านาย
โอ้ว่าเป็นผู้ใด
อาดามไหวครับเป็นจังไดมาจังไดเดี๋ยวนี้ฮะเจ้านาย
อาดัม
ฮะ
ไปแนวใดมาแนวใดจังมาพอดบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ฮะ
เจ้านายฟังได้อาดัมสิเว้าสู่ฟังได้เจ้านายผมว่าอยากมาพักผ้าอาศัยบ้านเจ้านายนี่เพื่อ สิพักผ่อนสมองสิเด้เจ้านายนะให้ผมพักอยู่นี่น้ำได้บ่ครับ
มาพักผ้าอาศัย
แมนครับ
อาดัมเอ้ย ฐานะของเฮาบ่คือตั้งแต่กี้แล้วเด้ ตอนนี้น่ะฐานะของเฮาน่ะบ่คือเก่าคือหลัง
คนเขาอยู่น้ำกันก็อยู่กันได้คือเก่าแล้วนะไพศาล
สิทุกข์สิจนอาดัมก็อยู่คือเก่าแหละ
คือเว้าจังซั่นเด้
ลาลา
เป็นหยังจุดี
สิเป็นห่วงหยังเขามาอยู่น้ำซื่อๆน่ะให้มาอยู่น้ำใหญ่ก็ได้ตัวใหญ่ยังโสดอยู่
แต่ว่าฐานะของเฮามันบ่คือเก่านี่ติล่ะ
ใหญ่สิเป็นคนอาสาเลี้ยงเอาดอกสัมพุทธายคนเดียวนั่นนะ
วาสนาและลูกเต้าไปไสได้กินข้าวกินน้ำไปฮะ
ทุย
เอา
ไพศาล เจ้าไปหาเล่นหาหัวมาแล้วเจ้าสิมาถามหาว่าลูกกินข้าวกินน้ำไปแล้วเมียของเจ้าน่ะกินไปเขาสิท่านให้กินหรือยังเจ้าไปหาเที่ยวบ้านจังสิเจ้าสิมาทำทาเป็นห่วงเป็นใยมันมาแม่นดอกไพศาลทุเรศ
เจ้าก็เว้าไปเนาะวาสนา มันเป็นเรื่องธรรมดาคอยน่ะไปหาเงินหาทองเข้าบ้านเข้าซองเจ้าบ่ฮู้ดอกว่ามือหนึ่งหนึ่งถามไอ้จูดี้ก็ได้
แมน
ไปหาหยิบหายืมเงินน่ะนะ
มุกเอ๋ยพักกันไปหาเงินหาทองได้เลยล่ะ
แตปานนั่นก็บ่ได้
ไพศาล แล้วเจ้าสิไปหาเงินมาขาดมาทุนนั่น เจ้าสิไปเอาใส่มาใส่เจ้าลองเมาให้อีมาดคนนี้น่ะฟังไหมมึงว่าไพศาล
วาสนาเอ้ยความเป็นไปสุดาน การเป็นอยู่กินนอนพึงสังวรสิเป็นทุกข์อยู่ไปสิเป็นบาง ฟังคำจ้าเมียซ้ำมาคอยต่ำคอยแย่ อดบ่ได้แท้แท้ทางไอจังกล่าวเถียง ไอจังได้หลีกเลี่ยง ไปหาเที่ยวให้สุขใจกับทั้งไปยืมเงินเพื่อเป็นทุนค้าง ไปหาคนไก่ๆทางไก่ลองบึง หาจะได้พบพ่อคนให้กล่าวยืม พี่จึงได้ปราบปืม เรื่องไม่เงินทองมองเป็นทางรวยบ่ขาดเขินเงินใส่ กว่าเสียวมาได้มันเป็นของบ่ได้ง่าย ต้องมีสิ่งจำนองขายเหลือโฉนดที่บ้านเป็นของค่าต่อประกัน
เอายังหลับไพศาล
เพราะฉะนั้น สิรีบด่วนจัดการบ่อนานมันสา ได้เงินมาเสียหาซื้อลงสะเพาโดยด่วน เห็นสมควรจังได้ มาเว้า ดอกสู่ฟัง นี่น้อง
ว่าจะดอกไพศาลว่าไม่มึงดูไพศาล
มันเป็นจังสีนะวาสนา มือนึงนั่นน่ะเจ้าผู้ดอกว่าคอยใส่สมองไปแนวใดแน่ ไปหาหยิบหายืมทางใดกับอะไรแต่ว่าเหลืออีกคนเดียวอยู่ทางเวียงชัยนั่นน่ะคอยว่าสิไปหาเขา การที่ไปยืมหยิบยืมเงินนั่นน่ะมันต้องมีใบให้ใบหน้าไปจำนำจำนองเขาจังค่อยสิปล่อยให้ซะนี่
แล้วเจ้าสิเอาไปอีกเยอะไปล่ะไพศาล
วาสนาเอ้ยเท่าที่เฮามีนั่นล่ะไปต่อทุน คาดว่าเอาไปมันก็บ่ได้ สิลองเบิ่งอีกจักเทียเบิ่งสนอกวาสนา
บ่เป็นอย่างไพศาล ให้เจ้าเอาไปแล้วเฝ้าไปเฝ้ามาวาสนาให้เวลาเจ้า3 มื้อไพศาล
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่